ไปลุย มันจะลำบากหน่อยเนาะมัน โตไม่เท่ากัน <laughs> อ้าวสวัสดีครับ ลืมเลยเดี๋ยวนะ สวัสดีครับข้าวปุ้น ขอบคุณที่แวะมาครับผม <laughs> เป็นไงบ้างวันนี้ได้ stream ไหมครับข้าวปุ้น เขาไปแล้วมั้งเนี่ย <laughs> มัวแต่ตั้งใจเล่น ผมเองก็เป็นชาวไร่เหมือนเดิม ครับผม เดี๋ยวผมสัก 5 ทุ่มก็น่าจะพอละ เดี๋ยวอาจจะแวะไป ขอบคุณที่แวะเข้ามาครับขอบคุณ <laughs> ที่ผมเล่นเนี่ยเป็นโอคอปนะไม่ใช่เล่นแบบออฟไลน์นะเล่นออนไลน์เนี่ยแต่ไม่มีใครมาเล่นด้วยไง เสียใจ <laughs> ไม่เป็นไรเราก็ทำหน้าที่เราไป <laughs> โอ้ยหมดแล้วเหรอ โอ้โห ทำไมมัน โอเค โอเคครบ เดี๋ยวไป เก็บก่อน เก็บนี่ก่อน เก็บนี่ด้วย เดี๋ยวไปหาคินก่อนดีไหมเนี่ย 11 โมงแล้วครับยังไม่ได้ออกจากฟาร์มเลย ลงไปดูเรซินหน่อย อ๋อได้แล้วว่ะ เออ โรงเหล้าผมจะเต็มก็คราวนี้แหละ เอ้ยไม่ใช่ดิโรงไวน์ <laughs> ไวน์นะครับไม่ใช่เหล้า โรงไวน์โรงไวน์ โรงไวน์ผมจะเต็มก็คราวนี้แหละ ให้ไวให้ไว ปุ๊บ นักสู้พลังกาแฟครับผม <laughs> เดี๋ยวสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาอันนี้ก่อน ติด เรซินได้ปุ๊บหมดปั๊บบอกเลย ใช่ครับผมคือมี quest ให้ทำเป็นด่านๆนะคะใช่ครับผมเป็น quest ลงเดี๋ยวนะ นี่ เนี่ยครับเป็น ถ้ำหัวกะโหลกเนาะที่ทะเลทรายเนี่ยครับชั้น100 <laughs> ยังไม่ไปก่อนมันโหดมากอะ่ะ ผมตายไปหลายรอบตายทีของหายด้วย เลยมาสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนขอบคุณมากที่ถามครับข้าวปุ้น <laughs> โอเคเฮ้ย โอเค ไปต่อ เรามาทำโรงไวน์เราดีกว่า เต็มไปแล้ว1อัน แจม ไม่ต้องห่วง วัสดุหมักเราเพียบ แต่ถังหมักก็ไม่มี <laughs> จริงๆตอนนี้ผมไปไอ้นั่นได้แล้วนะไปเกาะขิงอะ แต่ว่ายังไม่ไปอะแม่งโหดเกิน ให้เราพร้อมก่อน เอาเท่าที่เราได้ สร้างเนื้อสร้างตัวก่อนตอนนี้ <laughs> เต็มไป1โรงแล้วนะครับผมโรงหมัก ไปเช็คในนี้หน่อย โอเค ทำอยู่คนเดียวมันก็จะเหนื่อยหน่อยอะ <laughs> เก็บมา เก็บไป โอเค เดี๋ยวเอาไปบ่มนะครับ คือไวน์เนี่ยหมักเสร็จปุ๊บ ได้เป็นขวดมาแล้วต้องไปบ่มอีกนะ แล้วไปบ่มต้องไปบ่มห้องใต้ดินอีกต่างหาก โอ้โห มันซับซ้อนกันจังวะ เนี่ยห้องใต้ดิน โอเค ถ้าทำอีกดีไหมวะ ก็ได้อยู่นะ เอาสัก10แล้วกัน อันนี้ไม่เดิน เดินได้อยู่ ต้องมีทางเดินด้วยนะ เพราะว่าวายเยอะมาก เอาให้มีทางเดินด้วย เอามาอีกสัก10โอ้หมดแล้วเหรอ ไม้หมดแล้วจ้า โอ้ ตัดไม้หมดแมปอะ โอเค ไป สงสัยต้องไปซื้อโรบินละมั้ง โทรไปเช็คก่อนดีกว่า แพทนี้มันสบายเนาะ มันโทรเช็คได้ ตอนที่ผมเล่นนี้ไม่มีโทรศัพท์อายู โรบินอยู่ แต่ปิด5 โมงเย็นรีบมา ได้อยู่50มันซื้อเลยไม่ได้ ต้องไปซื้อที่ร้าน <laughs> มันสั่งไม่ได้เนาะ โอ้ถ้าสั่งได้แจ่มมาก ไปรีบไป5 โมงเย็น สมัยตอนที่ผมเล่นนี่มันยังเป็นแพท 1.1 อยู่เลยอะ่ะ นี่มัน 1.5 แล้ว โอ้โห มันไปไกลมาก เอ้ย ไส้เดือน ไส้เดือนอย่าปล่อยผ่าน อย่าปล่อยผ่านเชียว ไปเหมาไม้หน่อย ไม้นี่แบบ ผมตัดหมดป่าแล้ว <laughs> โอเค หมดตัวก็หมดตัว ต้องใช้ เกลี้ยง ได้มา100 กว่าอันเนี่ยอย่างดี แล้วมาจะอุดหนุนใหม่นะจ๊ะโรบิน วิ่งข้างบนนี้หน่อยเผื่อเจอต้นไม้ คือตัดเรียบอะเฮ้ย ไส้เดือน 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 ตัดเรียบจริงๆอะ อ๋อ นี่มีแล้ว เนี่ยตัดเรียบหมดเลย <laughs> ยังไม่พออ่ะใช้ไม้เยอะมาก มากสุดๆเผลอๆต้องตัดใน ไร่ตัวเองแล้วมั้งเนี่ย เรซินยังไม่มี โอเคงั้นทำนี้ก่อนเอาไปทำงานของเราดีกว่า <laughs> โอเคไป 1 5พอเลย อีก5 โอเค เดี๋ยววิ่งมานี้ ก็วิ่งทางนี้เอา อันนี้อีกสักหนึ่ง ตั้งนี้ได้ไหม ตั้งได้นี่ก็ตั้งได้ก็ อีกหนึ่ง เอาไม่ ก็อีกหนึ่ง ตรงนี้ เต็มพอดี อันนี้ มันได้อีกอันนะเดี๋ยว ทีละอันทีละอัน ไม่อยากให้เสียของเพราะไม้เรามีจำกัด <laughs> อันนี้ได้อยู่อุ้ยโอ้ยอันนี้ไม่ได้ว่ะ อีก3อัน เต็มที่ อ๋อหมดแล้ว อีก3อัน เอ้ยไม่สิอีก2อันเพราะมันเดี๋ยวเดินไม่ได้ ไหนลองเดินดิ ประมาณนี้ อันนี้เดินไม่ได้ ก็ต้องเดินฝั่งนี้เอา ชุบ ฝั่งนี้ออกได้ไหม ออกไม่ได้โอเคก็ตามนี้ ชุบนี้ใส่3อันก็เต็มพอละ ฟึบ ฟึบ เวลามาบ่มกับเวลาเอา ออกจากถังอ่ะ อันนี้ใส่ไม่ได้เนาะต้องไว้เดิน ต้องใส่ได้อีก2อันถ้างั้นไม่ใช่3ไว้เดินแล้วก็มุมนี้อาจจะใส่ได้อันหนึ่ง อันนี้ได้อีกสักอันหนึ่งก็เต็มละ โอเค <coughs> เรซินก็มา แม่รำคาญแล้วว่ะโทษแม่งดีกว่า ไม่เอาละ ต้องการไม้ ต้องการไม้ มากๆตอนนี้ ต้องการไม้ มากๆถึงมากที่สุด งานเยอะมาก โอเคอันนี้อีก2พอ ให้เดินได้ น่าจะได้อีกถังตรงนี้ ได้ไหมวะ ได้ แล้วก็อีกถังตรงนี้ น่าจะได้อยู่ โอเค สวยงาม โอเคให้เขาบ่มไป เต็มพื้นที่ โอเค อันนี้ ก็ไม่ต้องก็ได้นี่นะ พอแล้วแค่นี้แหละ สวยงาม